สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้หมาน้อยธรรมดาก็จะพาทำน้ำยาล้างจานจากมะนาวนะครับขั้นแรกให้เราไปเก็บมะนาวครับหนึ่งกิโลกรัมจากนั้นทำความสะอาดครับด้วยน้ำเปล่าครับ แล้วก็นำมาหั่นครับเป็นชิ้นๆครับตามคลิปวิดีโอเลยครับ หั่นเสร็จแล้วเราก็จะนำมาต้มในน้ำเปล่าครับปริมาณห้าลิตรต้มจนน้ำเดือดมะนาวเริ่มยุบตัวเราก็จะนำมาพักไว้ให้เย็นนะครับแล้วเราก็จะไปกรองเอาน้ำมะนาวครับส่วนเนื้อมะนาวนะครับเราก็จะนำมาคั้นครับผม อันนี้ผมทำตอนร้อนๆเลยนะครับพอดีผมรีบครับเราจะกรองเอาเฉพาะน้ำนะครับส่วนเนื้อเราไม่เอานะครับ จากนั้นผมก็จะนำ เอ็น เจ็ดสิบ นะครับหัวเชื้อทำความสะอาดแล้วก็เกลือแกงครับอย่างละครึ่งกิโลครับมาคนให้เข้ากันครับถ้ารู้สึกหนืดก็เติมน้ำมะนาวแล้วก็คนๆครับคนไปเรื่อยๆจนเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะครับแล้วเราก็นำน้ำมะนาวที่เราต้มไว้มาผสมครับคนไปเรื่อยๆครับจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็เป็นฟองเล็กๆแบบนี้ครับจากนั้นหาภาชนะมาครอบไว้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเพื่อรอให้ฟองยุบตัวเมื่อฟองยุบตัวเสร็จแล้วนะครับเราก็นำมากรอกใส่ขวดได้เลยครับจะทำใช้ก็ได้ทำขายก็ดีหรือทำแจกญาติพี่น้องนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ